ช่วงนี้ผมเห็นกระแสกระหน่ำโซเชียลจนเป็นไวรัล บีบ คิวพี 5 วิ คนหาทำแบบเราจะไม่ติดเทรนด์กับเขาได้ยังไง ยำแซลมอนไข่กุ้ง ได้สูตรมาใหม่ฮะ แค่ผสม คิวพี มายองเนสศรีราชา สูตรนี้นะเขาบอกว่าเผ็ดจัดจ้านอร่อยกลมกล่อมลงตัวทำให้ยำธรรมดาว้าวขึ้นได้ทันที บีบแค่ 5 วิพอนะ ถ้างั้นมันจะอร่อยเกิน โอ้โหช่ำๆเลย คือผมงงรสชาติทุกคนมันเข้ากันได้ไงวะ คือยำแซลมอนมันจะมีความเผ็ดเปรี้ยวหวานใช่ไหม แต่ผมใส่มายองเนสศรีราชาเพิ่มเข้าไป มันรู้สึกแบบว่ามีความมันขึ้นมา แล้วก็ความหอมของพริกอะ คือจะเป็นยำที่แบบมีความครีมมี่ขึ้นมาเลยอะ มายองเนสศรีราชาผมว่ากินกับพวกแซลมอนนะเข้ากันเลยนะ แล้วเขายอดขายอันดับหนึ่งนะทุกคนทั้งในไทยและญี่ปุ่น มีติดบ้านไว้บีบกับอะไรก็อร่อย คือช่วยเติมสีสันให้ทุกจานทำให้อาหารอร่อยกลมกล่อมยิ่งขึ้น แล้วเขาจะมีอยู่ 5 สูตรนะทุกคน ใครเคยกินกับอะไรแล้วอร่อยบอกกันได้นะจะไปลอง